สวัสดีค่ะ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจะได้นำเสนอการนำผลิตภัณฑ์ ต้นหมาน้อย แล้วก็เทานะคะ มาผลิตเป็นนวัตกรรมผลิตสบู่เพื่อใช้ในครัวเรือน แล้วก็เป็นรายได้ในครัวเรือนค่ะ
ช่วงที่ 3 จะนำเสนอให้ท่านได้ทราบว่านวัตกรรมที่ จะมีต่อไปนี้เป็นอย่างไร ลาบเทา หมาน้อย นั่นคือของจริง อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นแจกัน ฟักหลอกลีดเฮาบ่เกี่ยว
ลังไหม
ลังไหมของเฮาแล้วจะเป็นยังไงนั้น ผู้ที่จะนำเสนอ คุณครูเลวของเรา คุณครูสะอาด อันนี้ประธานยกเพน เป็นยังไง เชิญครับ
หลังจากที่เฮาได้รู้จักประโยชน์สรรพคุณของหมาน้อยและ เทา ว่ามีประโยชน์มากมายมหาศาลเหลือเกิน อย่างเช่น หมาน้อยนี่
นายา
นอกจากที่เพิ่นนำเสนอว่าเป็นยาเย็นแล้ว ไอ้ตัวสำคัญตัวสำคัญที่เฮ็ดให้เขาเกิดบุญในหมาน้อยนี่ชื่อว่าเพกติน ไอ้เจ้าเพกตินนี่แหละคือพระเอก เพราะว่าเขาสามารถที่ สิดูดซับสารพิษ สมานแผล ลดความดันลดเบาหวานในต่างๆ 38 รายการ ซึ่งเราจะไม่กล่าวถึงในที่นี้นะคะ ในจำนวนสรรพคุณนั้นมีอยู่ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับการรักษาผิวพรรณ การรักษาโรคผิวหนัง และก็บำรุงผิวพร้อม ด้วยเหตุนี้ก็เลยเหตุให้เขาสามารถที่เอา สรรพคุณของหมาน้อย หรือของเทานี่ มาผนวกเข้ากับ ทรัพยากรอื่น ๆ ในท้องถิ่นกลายออกมาเป็นสบู่ที่ เป็น วัตถุ เป็นวัสดุเป็นของใช้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเฮา ในชีวิตประจำวันอาบน้ำสองครั้งสามครั้งต้องมีสบู่นะคะ เช่นเดียวกันเป็นหยังคือเอาเทามา ตามที่เฮาได้รับการสืบทอด
เทาค่ะ
ทางวัฒนธรรมจาก บรรพบุรุษของเราว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดี แต่ว่าสมัยเก่าบ่มีงานวิจัยจากสถาบัน แต่หารู้บ่ว่าพ่อแม่พี่น้องบรรพบุรุษของเฮาน่ะในโบราณน่ะทำวิจัยให้เราแล้วนะคะว่า จัง เทาน้ำนี่หรือสาหร่ายน้ำจืดสาหร่ายน้ำจืดนี่ก็เป็นอาหารที่รู้จักกันดีตั้งแต่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว ก็มีการวิจัยในสมัยหลัง โดยสถาบันต่างๆ ว่าเฮ็ดให้เรารู้จักว่าเทาน้ำนี่มีสารบำรุงผิว มอยส์เจอไรเซอร์ นะคะ มีมอยส์เจอไรเซอร์ สิเฮ็ดให้ผิวพรรณ สะอาดหมดจด แล้วก็มีสารที่ยับยั้งการทำให้เกิดเม็ดสีผิว เม็ดสีผิวก็คือตัวที่เฮ็ดให้เกิด ฝ้าเกิดรอยด่างต่างๆ มีอยู่ในนี้ ตอนนี้ มีการเอาเทาแล้วก็เอาหมาน้อยนี่ ไปสร้างเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวบ่ว่าสิเป็นครีมทาหน้าครีมพอกหน้า ครีมกันแดด แล้วก็เราที่เฮ็ดสามารถเฮ็ดได้นี่ก็คือสบู่ วัฒนธรรมอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้หยิบเอาตรงนี้มา เพื่อที่จะขยายผลให้ต่อยอดให้เกิดประโยชน์ กับผู้ผลิตกับชุมชนนำค่ะ ที่นี่ วิธีการเฮ็ดกะจะว่ายากกะแม่นบ่ยากกะบ่แม่นนะคะ การที่เฮ็ดให้เกิดสบู่นี่ต้องมีวัตถุดิบ วัตถุดิบสำคัญที่ทำให้เกิดสบู่นี่ก็คือ อันนี้คือ ทรัพยากรอีกชนิดหนึ่งที่เราสิแทรกเข้าไป โดยรังไหมนี่ก็ เฮ็ดให้เรารู้ว่าในนี้มีโปรตีนที่เหมาะกับผิวที่คล้ายกับผิวนะคะ คล้ายกับโปรตีนที่มีอยู่ในผิวของเรา สำคัญจริงๆนี่คือ โซดาไฟโซเดียมไฮดรอกไซด์แต่ท่านอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่า โอ้ยเป็นตาย้านแท้มันบ่แม่น อันนี้เป็นเบส เป็นเบส แล้วก็มีไขมัน ไขมันจากน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์ ไขมันของเขาที่ใส่นี่ก็มีตัวนี้ น้ำมันพืชตัวนี้ น้ำมันพืชตัวนี้ ไขวัว น้ำมันหมู น้ำมันยาง ได้หมดที่เป็นไขมัน เบสคือ ด่าง กรดไขมันก็อยู่ในน้ำมันพืช อยู่ในไขมันสัตว์ เอาเข้ามาในอัตราส่วนที่เหมาะเจาะ ภายใต้อุณหภูมิที่เหมาะสม ก็จะ ผ่านขั้นตอนออกมาเป็นสบู่ เป็นสบู่ธรรมชาติ สบู่ธรรมชาตินี่คือเขาเกิดฟองเอง โดยที่ไม่เติมสารฟองใด ๆ ทั้งสิ้น ผ่านการทดลองใส่แล้ว ดิฉันผลิตสบู่มาเกือบ10 ปี ก็มีพื้นฐานในการ ผลิตนี่จักหน่อยก็ วัตถุดิบใดที่มีในท้องถิ่นที่เกิด ขึ้นอยู่รอบๆโตที่หาได้นี่ สมุนไพรต่างๆนี่ เอามาแทรกเข้าไป
อย่างเช่น
ค่ะ อันนี้ก็แทรกเข้าไปได้ค่ะ
ว่านหางจระเข้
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 รังไหม มะขาม ขมิ้น
ขมิ้น
ฟักข้าวกล้วย
น้ำผึ้ง
บักม่วง น้ำผึ้ง ที่น่าสนใจที่สิเฮ็ดต่อไปนี่คือ สบู่จากใบยางนานี่ค่ะ เพราะว่าเขาวิจัยแล้วว่าในใบยางนานี่ก็มีประโยชน์ต่อผิวคือกันเฮ็ดได้หลายอย่างหลายสถานหลายแบบรูปแบบ แต่ว่าภายใต้สมการนี่แหละกรดบวกเบสนี่แหละค่ะ ในอัตราส่วนที่เหมาะสมก็จะออกมาเป็นเนื้อสบู่
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้สบู่หมาน้อย
ท่านอาจสิเป็นห่วงว่าอู้ยเป็นตาย่านแท้
ใส่โซดาไฟ
โซดาไฟสบู่ในโลกนี่ทุกชนิดจะต้องมีโซดาไฟ ถ้าไม่ใช้โซดาไฟจะไม่มีคำว่าสบู่เกิดขึ้น มันก็จะหมดแล้วค่ะหมดปฏิกิริยาแล้ว ใช้ได้เลยบ่แพ้ ผ่านการใช้มาแล้ว
ค่ะ
เป็นเวลา10 ปี
<laughs>
ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นค่ะ
ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ ใช้ดีค่ะหอมมันอ่อนหอมธรรมชาติ
เราชาววัฒนธรรมอำเภอเมืองร้อยเอ็ดได้ใช้สบู่จากการผลิตจากเทาแล้วก็หมาน้อยมาแล้วทุกคนค่ะดูหน้าสิคะหน้าใส
หมาน้อย ผ่านการใช้มาแล้ว
<laughs> ผิวพรรณดีค่ะ
อ่อนหอมอ่อนๆ
มีจำหน่ายด้วยนะคะ
มีจำหน่ายด้วยนะครับ
มีจำหน่ายด้วยนะคะ
สนใจติดต่อได้ที่วัฒนธรรมอำเภอเมืองนะครับ
ติดต่อได้ที่ครูโกสุมเพชรอำไพ 0973344833
ค่ะ
เฟซ
เฟซบุ๊กโกสุมเพชรอำไพค่ะ
ค่ะก็ขอนำเสนอในเรื่องของนวัตกรรม ที่เป็นผล พวงสืบเนื่องจากการเอาต้นมาน้อย แล้วก็เท่าที่หาง่ายในบ้านเฮามาผลิตกับอัตราส่วนซึ่งเป็นคุณครูโกสุมเพชรอำไพเพิ่นได้ศึกษามาโดยละเอียดจากและมีการรับรองจากสถาบันหลายสถาบันแล้วค่ะในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะคะท่านใดสนใจติดต่อมาที่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเฮาได้เลยค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ